สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขาบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน วันนี้ตื่นเช้าหน่อยสิครับ เดี๋ยวเราจะไปอำเภอกันเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้ครับ อ่า เขาบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนหน่อยสิครับนะ ก็ <coughs> เมื่อคืนนี้มีคนออกมาดิ้น นะครับ ออกมาดิ้นอย่างหนักเลย นะครับ มีคนออกมาดิ้นออกมา ละลานชาวบ้านนะพี่ครับนะ ย้ำครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง นะครับ คือ คุณออกมายอมรับสารภาพแล้วว่า คุณขุดเจาะบ่อบาดาลจริง นะครับ คือออกมาประกาศให้ชาวบ้านนะครับพี่ครับรวมตัว นะครับ ไปที่อำเภอ เพื่อปกป้องสิทธิ์นะครับ ปีนี้ก็อยากจะฝากถึงผู้ใหญ่บ้านนะก็ชาวบ้านนะครับว่า ถ้าพวกคุณไปนะครับอำเภอพวกคุณก็จะเข้าทางมัน พวกคุณก็ต้องไปรับสารภาพเหมือนมัน พวกคุณก็ต้องเสียค่าปรับเหมือนมัน ต้องเสียเงินเสียค่าปรับ นะครับ ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น นะครับ ก็ฝากถึงชาวบ้านด้วย แต่ถ้าเราไม่ไปเราอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆนะครับ เรามีการร้องเรียนมาค่อยว่ากัน ถูกต้องไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ของเราเฉยๆ ไม่ต้องไปตามเกมมันครับ ที่ถ้าเราไปตามเกมมันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับพี่ ก็จะเข้าทางมาเลย นะครับ เข้าทางเลย นะครับ ก็ ฝากถึงชาวบ้านนะครับ ฝากถึงผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ อย่าไปบ้าเยี่ยวตาม อีเจ้าแม่คนนี้ นะ เจ้าแม่ปวก หน้าเหมือนปวกนะสิ ถ้าคุณไป บ้าเยี่ยวตามเจ้าแม่ปวกเนี่ยนะครับท่าน ผมมองเลยว่า เข้าทางมันหมดเลย นะครับ อ่า คือตอนนี้มันเอามาอ้างว่า เอฟ ซี เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าคนไหนจะร้องเรียนบ่อบาดาลชาวบ้าน มันบอกว่ามันไม่รับ มันไม่รับผิดชอบ มันไม่รู้ เพื่อแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านไปรวมตัวที่อำเภอ ไปหาทางออก การที่ไปหาทางออกอย่างนั้น มันก็เหมือนการเราไปรับสารภาพ แล้วก็ไปเสียค่าปรับ กรมทรัพย์นะครับ กรมทรัพย์บาดาลเขา กรมทรัพย์บาดาลนี่สิครับ เขา จะพูดยังไงอ่ะ เขาปรับอยู่แล้ว นะ เขาปรับอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปอำเภอก็คือเหมือนการรับสารภาพ และอำเภอก็ไม่ได้มีอำนาจอะไร นะครับ ตรงนั้นด้วยนะครับ อำเภอไม่ได้มีอำนาจอะไรเลย นะครับ เพราะฉะนั้นที่ครับวันนี้ครับนางออกมาประกาศลั่นว่า ผู้ใหญ่บ้านกลัว นะครับ กลัวอะไรผมถามว่าผู้ใหญ่บ้านกลัวอะไรเขาต้องกลัวอะไรเขาไม่ทำผิดเขาก็อยู่เขานิ่งๆนะแต่คนที่มันกลัวเนี่ยนะ คือใคร หืม ชาวบ้านเขาไม่ให้ความร่วมมือหรอก นะครับอืม ชาวบ้านเนี่ยนะ เขาไม่ให้ความร่วมมือ กับคุณหรอกเพราะเขารู้ว่าคุณอ่ะ กำลังจะยืมมือชาวบ้าน เข้าใจปะ เออ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมานั่งพูดเนี่ยนะ เมื่อคืนเนี่ย นะครับ ผมดูแล้วน้ำลาย นะผมดูแล้วน้ำลาย กลัว ครับแล้วก็เกิดอาการที่แบบอยากให้ชาวบ้านอ่ะ ไปตามเกมของนาง ใครจะไปฟังมึงมึงทำอะไรกับชาวบ้านไปบ้างผมถามหน่อย จริงป่ะ คุณทำอะไรกับชาวบ้านไปบ้าง ทำวีรกรรมอะไรชาวบ้านบ้างชาวบ้านต้องไปตามมึงเหรอ ชาวบ้านต้องเชื่อมึงเหรอมึงเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอ ลูกบ้านต้องฟังผู้ใหญ่บ้าน แล้วการที่มึงไปอำเภอเมื่อวานเนี่ยมึงข้ามหัวผู้ใหญ่บ้านนะไม่เกียรติผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ แล้วยังออกแล้วยังออกมาขู่ชาวบ้านว่าให้ดูอยู่สวนยางน้อยเนี่ยเป็นตัวอย่าง คือพยายามขู่ชาวบ้านนะสิครับนะ ถ้าไม่ไปอำเภอก็จะเป็นสวนยางน้อย ทางที่ดีให้ไปอำเภอไปหาทางออกด้วยกัน อืม เออดูนางพูดเดี๋ยวสิครับ เออนะครับนะ เอามาขู่ชาวบ้านนะพี่ครับผมงงมากเลย คือ ทุกท่านฟังผมนะครับตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ ค่อนข้างที่จะ หนัก แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีอาการแบบว่าเกิดความหวาดระแวง โกรธ อาการกลาง ชอบกลาง ชอบโกรธไม่มีสติ นะ ไม่มีสติ ในเมื่อไม่มีสตินะครับก็ต้องตามนั้นนะครับ นะก็ต้องตามนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเรารับกรรม นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้คุยกับท่าน ผู้การนะท่านก็บอกว่าท่าน ท่านสงสาร ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านลูกน้องท่าน ว่าอะไรเงี้ยแต่ท่านก็พูดได้ไม่เยอะ นะครับ ท่านพูดได้ไม่เยอะ ครับ ไปทีครับเพราะฉะนั้นทีครับวันนี้นะครับก็ รอรอชมนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ครับ รอติดตามชมแล้วกัน ใครทำกรรมดีก็ได้ดี นะครับใครทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วออกมาขู่ชาวบ้านออกมาขู่ผู้ใหญ่บ้านผมมองเลยว่า ผู้หญิงนี้ละลานไปเรื่อยครับละลานไปหมดเลย นะครับละลานไป ไป ไปมั่วซั่วหมดเลย ไม่สนใจใครทั้งนั้น นะครับ อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ไงสิครับนะก็ เราที่ตามชมนะครับว่าเราจะไปอำเภอกัน เราจะไปหาความจริงกัน นะครับที่อำเภอกัน นะครับจริงๆไม่ควรที่จะดึงชาวบ้านมาครับนะเพราะว่าผู้ร้องเนี่ยในนิทานเรื่องนี้เขาร้องชาวเขาร้องคุณเขาไม่ได้ร้องชาวบ้าน ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคุณเรื่องนี้ประเด็นนี้คือมึงรับสารภาพไปแล้วจบเสียค่าปรับจบมึงอย่าไป ดึงชาวบ้านมาสิจริงไหมครับ เหมือนร้องเรียนที่ก็ไปดึงชาวบ้านปลาแหว่งมา บ่อบาดาลก็ไปดึงชาวบ้านปลาแหว่งมาคือไม่ยอมตุยคนเดียวคือผ่านกลาง เสียหน้า นะเสียหน้า นะครับ นะ ผู้หญิงที่เสียหน้า นะครับเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นางด้านไว้ ทุกท่านก็รอติดตามชมครับใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่วนะครับออกมาขู่ผู้ใหญ่บ้านออกมา ขู่ชาวบ้านนะครับแบบนี้ก็คือ สายข่าวรายงานมาว่าชาวบ้านเขาไม่โอเคแล้วตอนนี้ ชาวบ้านเขาไม่ยอม นะแล้วไม่พอใจ ต่ำอย่างหนัก นะครับ ก็ต้องรอครับพี่ครับว่า วันนี้มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมา อัปเดตให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกัน นะครับที่อำเภอนะ เอฟ ซี พบรักที่อำเภอ นะครับทุกท่าน วันนี้เราจะไปแจ้งหย่าครับนะเราไปแจ้งหย่าที่อำเภอ นะเราจะไปหย่าหน่อย หย่าน้องดำอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าน้องดำจะยอมหย่าด้วยหรือเปล่า เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องหย่าครับ โอเคครับนิทานครับ